อุ้ย เบิ่ง ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย
ถ้ามัน
อุ้ย เบิ่งมุมนี่แฮงดกเด้อครับ
นี่หม่องนี้ก็ดก แต่ว่ามันคาผ้านี่มันลงบ่ได้ไง นี่หม่องนี้นี่เบิ่งแต่ละหน่วยมันนี่กองกันอยู่เต็มอยู่
มีแต่หน่วยเด้อครับ นั่นบ่แม่นใบเด้อนั่น อาญะเลยนะครับ คือหนอนนี่
หลายแฮง
บักถั่วพูนะครับ ทั้งอยู่ในกล่องโฟมแล้วก็ทั้งอยู่ในขี้ดินเด้อครับเด้อ ดกดกเด้อครับเด้อ
เบิ่งหน่วยเพิ่นเด้อพี่น้อง งามแฮง แล้วก็ดกพร้อม
คืองูเนาะ
แม่น <laughs> หลายคนเพิ่นมาเพิ่นบอกว่า เอ้า บักถั่วพูคือแห้ง บอกว่าบ่แม่น บักถั่วพูสีม่วง เนี่ยมันเริ่มจะแห้งแล้วค่ะ เอาพันธุ์มันไว้แบ่งพี่น้อง ใหญ่แฮงค่ะ บ่ใหญ่ซื่อๆ เด้ ดกพร้อม เบิ่ง
เบิ่งเด้อครับเด้อ
หลายแฮง
เบิ่ง เบิ่ง
อุ้ย อุ้ย
เบิ่งนะครับ
เนี่ยมาเบิ่งหน่อยนี่
เลย
เนี่ย
เบิ่งพี้ ถั่วพูสีม่วง
เนี่ย เบิ่ง
โอ้ย มันก็ใหญ่สุดหน่วยแล้วเนาะ
แม่น มันใหญ่สุดหน่วยแหละ
อันนี้คือแก่แล้วแม่นบ่
แม่น แก่แล้วแต่บ่ทันแห้งไง
ไว้เฮ็ดแนว
แม่นค่ะ เอาไว้ใส่เฮ็ดแนว
เบิ่งเด้อครับเด้อ มีแต่หน่วยเด้อนี่
แม่น มีแต่หน่วยเต็มเนี่ย
อันนี้
บ่ได้มีแต่ถั่วพูได้ มะระก็มี
อันนี้คืออยู่ในขี้ดินนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็เป็นผลงานปุ๋ย AB อีกคือเก่านะครับเด้อ ปุ๋ย AB ที่เหลือถิ่มนะครับ จากปลูกผักเนาะ ปลูกผักสลัดนะครับ แม่นค่ะ ปลูกขึ้นฉ่ายจังซี่นะครับ
เขาก็เอาน้ำมาหดจังซี่นะคะ
ครับ พอเฮาเก็บผักแล้วนะครับเนาะ เฮาก็เอาใส่ถังดำไว้นะครับ ไว้ถ้าเอามาหดในขี้ดิน
แม่น
ลางเทื่อก็ยกทั้งกล่องโฟมแล้วมาเทใส่เลยนะครับ ค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง สับลาบอยู่นะครับ
คือตัวนี้นะ คือในดินเพื่อไว้ถ้าเอาปุ๋ยมาหดแม่นบ่ แต่ตัวนี้นะจะมีถั่วพูในกล่องโฟมนี่ค่ะ อันนี้ก็คือในกล่องโฟมนะคะนี่
ครับ แต่ว่าแถวนี้นี่คือขี้ดินล้วนๆ เนาะ
แม่น อันนั้นคือขี้ดินค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นกล่องโฟมเด้อค่ะ
ใส่
นี่จะเป็นกล่องโฟม
นี่นะครับ เนี่ย ในกล่องโฟมก็มีนะครับ
ตัวนี้จะเป็นกล่องโฟมค่ะ
วิธีปลูกถั่วพูในกล่องโฟมเฮาก็เฮ็ดคลิปให้แล้วเนาะ
ค่ะ
ปลูกคือกันนะครับ กับถั่วพูพันธุ์สีเขียว
แม่น
นะครับ
แต่ตัวนี้มันพันธุ์สีม่วงแล้วมันหน่วยใหญ่กว่าไง ไอ้คนปลูกก็บ่เคยเห็นดอกค่ะ นี่ล่ะ คนปลูกก็พอจะเคยเห็นคือกันนี่แหละ
<laughs> เคยเห็นเทื่อแรกคือกัน แต่ว่าแซ่บเด้อครับเนาะ
แม่นค่ะ ตัวนี้มันรสชาติมันจะบ่ขิวเนาะ มันจะบ่เหม็นเขียวเหมือนสีเขียวนะคะ มันจะกรอบ
แซ่บเด้อครับเด้อ เบิ่ง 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 อันนี้ก็
หลายแฮงค่ะ
ทั้งในขี้ดินทั้งในกล่องโฟมนะครับ แยกบ่ออกเด้อครับเด้อ งามคือกันหมดเนาะ
เนี่ย ตัวนี้ก็อยู่ในกล่องโฟมคือกันนี่
นี่เด้อครับเด้อ
เบิ่งฮากเพิ่น
ฮากหลายนะครับเด้อ
ตัวนี้ก็จะบ่ค่อยได้เติมปุ๋ยแล้ว เพราะว่าเพิ่นแก่แล้วเนาะ ก็สิปล่อยให้เพิ่นแก่ก่อนน่ะนะ สิได้เก็บพันธุ์จังซี่นะคะ
เบิ่ง เบิ่ง โอ้ เบิ่ง เบิ่งเด้อครับนี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
หลายแฮง เบิ่ง
โอ้ย เบิ่ง ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย
ถ้ามันแบบว่ากินหวานๆ คือสิดีเนาะ
โอ้ย โอ้ย นี่ก็ถือว่าแซ่บเด้อ
แม่นค่ะ อันนี้ก็แซ่บ
ถือว่าแซ่บเลยแหละ หน่วยอ่อนๆ แจ่วกับตำส้มบักหุ่ง
ค่ะ
สุดยอดเลยนะครับเด้อ อันนี้ที่บ่เก็บก็คือเอาไว้
เอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ต่อค่ะ
เฮ็ดพันธุ์ต่อนะครับ เพราะมีพี่น้องถามเข้ามาหลายเด้อครับเด้อ
ค่ะ นี่ต้นนี้มันเริ่ม
เดี๋ยวสิเก็บไว้ให้นะครับ
เนี่ย ทางนี้มันเริ่มแห้งแล้ว อะไรที่มันเป็นก้อนเนี่ย ใส่ แบบนี้เนี่ย หน่วยใหญ่ๆ เนี่ย มันเริ่มสิแห้งแน่แล้วนี่ เห็นบ่ แต่มันก็บ่ทันเต็มที่นะ แต่มันก็เริ่มแห้งแล้ว
โอ้ ดกแฮงนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ นี่ ทางนี้เริ่มแห้งแน่แล้วค่ะ
อีกโดนส่ำใดมันจังสิ
นี่ อีกนี่เห็นบ่นี่ มันเริ่มแห้งแล้ว อีกบ่โดนหรอก
เนี่ย อีกบ่โดน
เนี่ย แห้งแล้วนี่
อ๋อ นี่นะ จังซี่นี่คือได้แล้วเนาะ
จ้ะ ตัวนี้นี่แห้งแล้ว โอ้ เก็บได้แล้วนี่
เบิ่งนะครับว่าฝักหนึ่งมันจะมีจักในนะครับ ปุ๊บ อุ้ย
มีหลายแฮง เนี่ย มา ในงามพร้อม
นับ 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 นับ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ชิก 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 ชิก
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนับให้ หนึ่ง สอง เพราะว่าหน่วยมันสมบูรณ์ไงนะ มันก็งาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
10
10
11
11 12 13 13 เม็ดค่ะ
13 เม็ดเด้อครับเด้อ หน่วยนี้เด้อ อันนี้คือต้นที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ วิธีปลูกถั่วพูในกล่องโฟม อันนี้จะเป็นพันธุ์สีเขียวนะครับเนาะ นี่ อันนี้ โอ้ ได้หลายเดือนแล้วเด้อครับเด้อ มัน 5-6 เดือนแล้วบ่ครับ เห็นบ่ครับ เขาจะออกดอก ออกใบใหม่ ใบใหม่มาแบบเป็นรุ่นๆ นะครับเนาะ เนี่ย เห็นบ่ครับเนี่ย พอแต่เขาเก็บตัวนี้ออกไปปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็ผลัดใบใหม่ ออกหน่วยใหม่ ออกดอกใหม่นะครับเนี่ย เขาแค่เติมน้ำเติมปุ๋ยอย่าให้ขาดแค่นั้นเองนะครับเนาะ
มันก็จะออกมาใหม่เรื่อยๆ ไง
นี่แหละครับ บักถั่วพูในกล่องโฟมเด้อครับเด้อ ปลูกง่ายนะครับเนาะ บ่ต้องรดน้ำ บ่ต้องพรวนดินนะครับ บ่ต้องถอนหญ้านะครับ
ถ้ามีว่างที่ปลูกไว้ในดินก็ได้ค่ะ ไว้ถ้าใส่ปุ๋ย AB หดนะ ปุ๋ยที่อยู่ในกล่องผักอ่ะ เอามาเทใส่ มาเทหด มันก็งาม
ครับผม
มันสิได้บ่ต้องถิ่มไง
<laughs> โอเคครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่าเด้อครับเด้อ